ใหม่เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินละกัน
มาอีกรอบแล้วค่ะ คลิปที่3คลิปที่โอ้ย ต่อจากตอนแรกต่อตอนที่แล้ว วินอยู่ได้ปะ ครับท็อตมาก่อนเลย วินอยู่ได้ไหม
ต่อเนื่องจากคลิปก่อน ผมได้ทำการ สร้างบ้านและมันมืดแล้ว
ในบ้านของผมก็อยู่ในถ้ำอะค่ะฟู อยู่ในถ้ำนั่นแหละ เดี๋ยวด้านบนเดี๋ยวค่อยไปสร้างอยู่ในถ้ำก่อน
ทำไม ใหญ่ ประมาณนี้ประมาณนี้
ครับกล่องครับกล่อง
เฮ้ยเหมือนไม้จะหมด
ต้องการสแลบวะ
ฮันแน่
เอาสแลบ
ฮันแน่ฮันแน่ไม่บอก
เอาบาเลตนี่แหละ บาเลตง่ายเอาวางไว้บนหัว
ไอคิปปี้กับซอมเบ๋
เนี่ยแหละสิ่งที่ไม่อยากสร้างบ้านอยู่บนด้านบนเนาะมันจะมีตัวมาก่อเกลือน
พี่ วางบัง เฮ้ยไป เดี๋ยวเอามาจากไหนเนี่ย
ครับไง
crafting
แค่ต้องใช้ของนิดหน่อย
ครับของขอติ๊กในการคราฟกัน เอาปะ สองดาวใหม่ ตอนนี้ผมสามารถสร้างอุปกรณ์ใหม่ได้ เดี๋ยว
ไม้ใกล้หมดแล้วอ่ะ
ไม้ผมก็ไม่มีแล้ว ตอเหล
ไม้เหลืออยู่17อันขุดขยายห้องเพิ่มเดือ
ขยายขยาย ตอนนี้ของ
หินพวกนี้ก็ใช้อะไรทำอะไรไม่ได้ทำไม
ขอวางกล่องอันนี้กล่องหนูนะ เก็บของ สักพักหนึ่งมีคนจิก สักพักหนึ่งจะมีคนมาจิกของ ทำไม หน้าตาแบบนี้น่าสงสัยนะ
เฮ้ยรวบ ก็มาบังอ่ะ ครับเตาเผา
กินเนื้อดิบเฮ้ยเกือบลืมคัดเตาเผาเลย สิ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือเตาเผาไม้เผาไม่เผาเนื้อ ฮะ เอา ลืมเอาหิน เอ้ยขอโทษขอโทษ นี่เดี๋ยว
เอาถ่านไหมเนี่ยเอาให้2เพราะพี่ก็จะใช้2
โอเค
เผาไปเลย
ไม่พี่รู้หน่อยโอเค เผาอะไรดี เผาเนื้อ บล็อกไม้ของเกอร์ ร้อยห่อเสร็จเร็วจัง เฮ้ยรีบเก็บก่อนเดี๋ยวเป็นคนจิกเนื้อ
และไอ้ถ้ำเก่าพวกเราอยู่ไหน
เออ จริงด้วยถ้ำเก่า
ถ้ำเก่าไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยว ทำไมทางมันเป็นแบบนี้อ่ะ เนี่ยพี่เอิร์ธ
อะไร
ขุดไว้ทำไมอ่ะดูดิโอ้โห
ขุดอะไร
ขึ้นไงวะ
เอ้ยทำอะไร
ทางขึ้นมันเป็น
เนี่ย แค่เปิดขึ้นมาแบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้อันนี้ผมไม่ได้เล่นนะน้องผมมันเล่น ถ้าวินทุบอันนี้ไปแล้วจะมีทางขึ้นได้ไง
ไม่หยุดก่อน ทำไมทางมันเป็นแนวเรียบแบบนี้อ่ะ
เอออุ้ยเกือบ ดีนะกดย่อเอ้ย
เดี๋ยวจะมายุ่งบ้านหนูนะ เพราะว่าเราจะอยู่ใกล้กัน
โอ้ยโฆษณา
อุ้ยโฆษณา
โอ้โอ้โอ้ creeper หายไปกับตาเมื่อกี้
คิปปี้โดน
พระเจ้าลงโทษทำให้หาย
ย้ายของแล้วเด้อ
จบแค่นี้แหละครับคุณใบ